สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วิถีไทย วาไรตี้ เสรีทางความคิด อิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรื่องปลวกปลวก จะมาคุยให้คุณผู้ชมได้ รับรู้กันนี่นะคะ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา วันนี้นะคะ ในขณะที่กำลังทำงานสวนอยู่นั้นเหลือบไปมองเห็น แมลงเม่าจำนวนมหาศาลบินขึ้นจากตอมะขาม ที่ได้มีการตัดกิ่งก้านออกแล้วก็ยืนต้นตายนะคะ ต้องบอกว่ามหาศาลจริงๆ มืดฟ้ามัวดิน ใช้เวลาบินออกจาก ตรงนั้นประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ แล้วก็ซาลง ทำให้สงสัยว่าปลวกจำนวนมหาศาลเหล่านี้ไปไหน และเป็นปลวกประเภทไหนนะคะ ก็ลองมาค้นหาจาก Google เห็นว่าปลวกนั้นมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ สายพันธุ์ที่กินไม้ตาย หรือไม้แห้งก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ปลวกประเภทนี้จะกินแม้กระทั่ง ไม้ผลที่ยืนต้นนะคะ กินจนกระทั่งตายก็มี แต่ จะไม่มีจอมปลวก เหมือนปลวกทั่วๆไปนะคะ ซึ่งปลวกเหล่านี้เนี่ยเป็นปลวกที่ ใช้ชีวิตอยู่กับป่าเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งที่บ้านเป็นบ้านสวน มี กิ่งไม้ใบไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะได้เห็นปลวกตรงนี้บ่อยๆ ตัวจะไม่เป็นสีขาว จะออกเป็นดำๆ แต่จะมีปีกนะคะ ปีกก็จะเป็นสีขาว ตัวเล็กๆ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการ เข้ามากินหนังสือนะคะ หมดทั้งตู้แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้รู้เลยว่าหนังสือตู้นี้ปลวกได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าข้างหน้ายังเรียบร้อยอยู่นะคะ แต่ข้างหลังหนังสือนั้นถูกกินหมดแล้ว ทำให้รู้สึกวิตกกังวลนะคะ ก็ขอปรึกษาท่านผู้รู้ ที่ได้ดู คลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านทราบในเรื่องของปลวกได้กรุณาช่วยแนะนำนะคะว่าควรจะทำอย่างไรดี กับปลวกจำนวนมหาศาลเหล่านี้ จากการที่ได้ศึกษาจาก Google นะคะ บอกว่าปลวกที่มีปีกนะคะ หรือแมลงเม่านั้นเป็นปลวก ที่พร้อมจะเป็นพ่อรังแม่รัง แล้วก็โบยบินออกไปเพื่อที่จะสร้างรังใหม่ หรือ รังเดิมคับแคบนะคะ แล้วก็ปลวกเหล่านี้พร้อมที่จะ เป็นนางพญาได้ในอนาคต การที่เขาบินออกไปจำนวนมหาศาลเหล่านี้เข้าไปที่ไหน เขาจะไปสร้างรวงรังที่ไหนอย่างไร เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันต่อไปนะคะ จากที่ได้ดู YouTube นะคะ หลายๆคลิป มีการแนะนำว่าปลวกที่ทำความสะอาดบ้านก็มี ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ ปลวกเหล่านี้จะเป็นปลวกที่ กินไลเคน กินตะไคร่น้ำ หรือกินเชื้อราที่เกาะติดบ้าน ที่อยู่ตามบ้านนะคะ กินจนกระทั่งบ้านสะอาด อันนี้ก็ยังไม่เคยได้เจอของจริงนะคะ แต่วันนี้อยากจะถามผู้รู้ว่าปลวกเหล่านี้ ได้มีการกิน ต้นมะขามที่ยืนต้นตาย เพิ่งจะรู้วันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามี แมลงเม่าจำนวนมหาศาลเป็นล้านๆตัวบินออกไปเป็นสายเหมือน ค้างคาวที่บินออกจากถ้ำ ค้างคาวจะบินกลับมาตอนเช้า แต่แมลงเม่าเหล่านี้เขาจะบินกลับมาหรือไม่ หรือไปไหน เป็นเรื่องที่น่าสงสัยนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีประสบการณ์เรื่องของปลวก คอมเมนต์เพื่อที่จะให้หลายๆท่านได้รับรู้ด้วยนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองเป็น ครั้งแรกที่เห็น แมลงเม่าจำนวนมหาศาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นมะขามต้นนี้ก็ตัดเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาต้นลง เนื่องจากว่าเป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรนะคะ เคยเห็นมีปลวกมากินต้นมะม่วง แต่ก็หายไปแล้ว ท่านที่ทราบนะคะ ก็กรุณาชี้แนะเราด้วยขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ